เมื่อวานนี้NIDA Poll เขามี สำรวจ2 ปีชัชชาติสิทธิพันธ์ เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยเมื่อ2 ปีก่อนพฤษภาเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วคุณชัชชาติชนะ เรียกว่าถล่มทลายเลยนะ
ใช่
ท่ามกลางการคาดหวังและก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ ปรากฏ NIDA Poll สถาบันบัณฑิตทัศนบริหารศาสตร์เมื่อวานนี้เปิดเผยออกมาท่านผู้ชม ก็ไล่ ความเห็นของคนกรุงเทพต่อการทำงานรอบ2 ปี ของคุณชัชชาติท่านผู้ชม ก็มีออกมาด้านต่างๆแล้วเปรียบเทียบให้เห็นด้วยว่า ตอนที่2 ปี แถวบนเนี่ย คะแนนเท่าไหร่1 ปีคือสำรวจปีที่แล้วเนี่ยคะแนนเท่าไหร่แถวล่าง อ่ะยกตัวอย่าง การส่งเสริมการท่องเที่ยวในกทมที่ตอบว่าดีมากเนี่ย ของล่าสุด2 ปี
20.15% ค่ะ
ลดลงจากปีที่แล้ว
ก็ปีที่แล้ว 22.40
ใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่บอกไม่ดีเลยเนี่ย พอๆกัน
ค่ะ
8 กว่าๆการเพิ่มพื้นที่สีเขียวสวนสาธารณะ ของ2 ปี น้อยกว่า1 ปีลดลงฮวบพอสมควรนะ
สำหรับส่วนของดีมากนะคะ จาก 27.55% เนี่ยลดลงมา10เป็น 19%
แต่ก็จะไปอยู่ในกลุ่มค่อนข้างดีเนี่ยเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ ค่อนข้างดีเนี่ยเดิมเมื่อปีที่แล้วสำรวจเรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ย 42.20 พอมาปีนี้ครบ 2 ปีสำรวจเป็น 45.75
ขณะที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเพิ่มน้องไบรท์
ไม่ค่อยดี
เห็นไหม
นี่ค่ะ จาก 21.30 ใช่ไหม หรือใบดูเลขผิดเดี๋ยวขอตาลาย
65 21.65 เป็น 14.75 เอากลับไปเหมือนเดิม ต้องดูหัวข้อ เอากลับไปเหมือนเดิม
ถ้าไม่ค่อยดีเดิมปีที่แล้ว 14.75
นี่เห็นไหม
เพิ่มขึ้นมาเป็นคนมองว่าไม่ค่อยดีเนี่ยเป็น 26.65 ค่ะ
เอาเรื่องไฮไลท์หน่อยปรับปรุงและระเบียบทางเท้า ในโซเชียลวิจารณ์คุณชัชชาติอยู่เหมือนกันน้องไบร์ท
ค่ะ
ปรากฏว่าใกล้เคียง1 ปีกับ2 ปี
เดิมเนี่ยคนมองว่าดีมากเลยคุณชัชชาติปรับปรุงจัดระเบียบทางเท้าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคนมองว่าดีมากเนี่ย 20.75% พอมาปีนี้ 19.35% นะคะ
ที่บอกค่อนข้างดีเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วมองว่า 44.05 ปีนี้ขยับเพิ่มมาเป็น 46.60
ที่บอกไม่ค่อยดีเพิ่มขึ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เดิมเนี่ย 18.40 ขยับเป็น 21.30
ที่บอกว่าไม่ดีเลยเนี่ยกลายเป็นว่าลดลง
ค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยปีที่แล้วบอกว่าคุณชัชชาติปรับปรุงระเบียบทางเท้าไม่ดีเลยเนี่ย 14.3 แต่พอมาปีนี้ลดลงเป็น 11.6 ค่ะ
น้ำท่วมดีกว่าแก้ปัญหาน้ำท่วมข้อที่9ท่านผู้ชม
น้ำท่วม
น้ำท่วมปรากฏว่าที่ตอบว่าดีมากลดลงเยอะเลย
ดีมากเลยเดิมเนี่ย 19.25% ค่ะพอครบ2ปีลดลงมาเป็น 13.95%
ที่บอกว่าค่อนข้างดีพอๆกัน 36.15 กับ 37 ที่บอกไม่ค่อยดีเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน
เหมาะเดิมเนี่ย 15.7 ปีนี้ 29.05
นี่ ที่บอกไม่ดีเลยเนี่ยก็เพิ่มนะ
จาก 12.80 เป็น 16% ค่ะ
คือข้อนี้เนี่ย ก็แปลว่าโดยรวมมีปัญหาข้อน้ำท่วมเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ถ้าเราเทียบดูท่านี้ อ่ะ มาดูภาพใหญ่2 ปีคุณชัชชาติ คนที่ตอบมากที่สุดก็คือค่อนข้างพอใจน้องไบร์ท
50.25% ค่ะ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วค่อนข้างพอใจเพิ่มขึ้น
47.45%
เพิ่มมาเป็น 50.25 ถูกไหม
ค่ะ
ไอ้ที่บอกไม่ค่อยพอใจเพิ่มเยอะเหมือนกัน
ปีที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยพอใจ 14.80 พอมาปีนี้ 20.35
ที่บอกว่าพอใจมากลดลงเยอะเลย
ปีที่แล้วเนี่ยพอใจมาก 27.75 พอมาปีนี้พอใจมาก 18.45% ค่ะ
ไม่พอใจ
สูสีค่ะปีที่แล้ว 10% ปีนี้ 10.6
และคำตอบสุดท้าย2 ปีคุณชัชชาติ การเลือกดร.ชัชชาติเป็นผู้ว่ากทมถ้าวันนี้เป็นการเลือกตั้ง 40.75% บอกจะเลือกอีก
ค่ะ
อ้าว
อันดับ 1 จะเลือกอีก 40.75 อันดับ 2 บอกไม่แน่ใจ 37.50 อันดับ 3 ที่บอกเลยว่าไม่เลือกเนี่ย 21.35%
อ่ะ ท่านผู้ชม ตรงไหม ช่วงนี้โพลจะฮอตทั้งนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะกรณีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เห็นเป็นยังไงกันบ้าง อ้าว เห็นเป็นยังไง